นะครับติดตามชมกันต่อนะครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยกับขุนศึกเอิร์ธนะครับเกมเริ่มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นแล้วนะครับขอบคุณนะครับมืออาชีพเรื่องป้ายบริษัท Infinity Design by เขาใหญ่โรงงานผลิตป้ายออกแบบติดป้ายทั่วประเทศนะครับโดยเฮียเล็ก เขาใหญ่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ แปด
โอ้
โอ้หล่นแล้วครับ
เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหฟันเปี้ยงเดียวครับ
โอ
หลับกลางอากาศครับศอกขวาครับ
้
โอ้โหเด็ดขาดมากครับ ขอหลายๆมุมเลยครับทีมงานตัดต่อครับ ถือว่าเป็นลูกศอกที่เด็ดขาดจริงๆครับโอ้โห โอ้โหหลับกลางอากาศแล้วก็ตีแปลงหลับยาวเลยนะครับพี่หมอคณิตครับ
นี่เขาเรียกว่ามือเท้ากลางเลยนะครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้โหไม่เป็นไรครับอยู่ภายใต้การดูแลของพี่หมอคณิตเรียบร้อยนะครับ
นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับศอกครับชูมือก่อนนะครับอาจารย์พัชระเนียมพา
โอ้โห
บัลลังก์เงิน
บัลลังก์เงินอยุทธชัยครับเด็ดขาดอดูภาพช้าครับ
ดูครับ ขวานะครับ กำลังจะดูว่าใช้ซ้ายปัดด้วยหรือเปล่านะครับ
เออ
โดนนั้นโดนเต็มแน่นะครับ โอ้
โอ้คางคางคาง
ซ้ายกดลงครับคุณเชษฐ์ ซ้ายกดลงนะครับแล้วก็ขวาหักเลยครับโอ้โหดูจังหวะหล่นครับ
ปลายคางพอดีอ่าจะงอยคางพอดี
แม่สุดจะทนแล้วครับอย่างนี้เขาเรียกว่าฟาดคล้ายๆเอาไม้หน้าสามตีเข้ากระโดงคางครับ